คลิปนี้เราจะมารีวิวเซ็ตคอมพิวเตอร์ประกอบไซส์มินินะครับ กับเคส SilverStone SUGO สิบสี่ ครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์นะครับไซส์ขนาดเล็กนะครับที่หลายๆ คนอาจจะชื่นชอบอยากได้เคสคอมพิวเตอร์เล็กๆนะครับวันนี้ผมประกอบมาให้ดู หนึ่ง เซตนะครับก็คือในส่วนของ SilverStone SUGO สิบสี่ นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆของเคสตัวนี้สามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรยังไงได้บ้างต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นเคสเล็กเนี่ยแต่ติดตั้งอุปกรณ์ได้แบบจัดเต็มเลยทีเดียว ตอนนี้เคสมันถูกประกอบใส่อุปกรณ์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆเครื่องแล้วก็เปิดดูข้างในนะครับว่าสามารถติดตั้งอะไรได้จุดไหนยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับเราให้ดูรอบๆตัวเครื่องก่อนนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับตัวเคสตัวนี้ครับ Sugo สิบสี่ เนี่ยก็จะไม่ได้มีเป็นแบบว่าลักษณะอะคริลิกที่ฝาข้างใสนะครับ ก็แค่จะมีในส่วนของช่องระบายอากาศนะครับ ทั้งหมด สาม ด้านนะครับ ก็คือฝั่งนี้ฝั่งนี้และด้านบนนะครับ เราเรียกว่าตรงนี้เป็นด้านบนละกันเพื่อความเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางในการตั้งได้ สอง แบบ ก็คือแบบนี้จะมีพอร์ตด้านบนนี่อยู่ด้านบนนะครับพอร์ตอ่าหรือว่าคือถ้าเกิดเราตั้งแบบนี้การ์ดจอจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ จะสังเกตนี่นี่คือการ์ดจอ การ์ดจอเป็นแบบสามพัดลมครับ สามารถติดตั้งได้ เออ ตัวนี้เป็น GALAX เดี๋ยวเราจะรื้อให้ดูเลย หรือเราจะคว่ำลงแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เออ ซึ่งการ์ดจอจะอยู่ด้านล่างนะ หลายคนอาจจะสงสัย อ้าว แล้วการ์ดจออยู่ข้างล่างจะทำยังไง แพ็กเกจเขาจะมีอันนี้ครับ นี่เป็นจุกยางยกสูง นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เป็นแบบยางนะ เหมือนเป็นฐานรองแหละ ก็ติดตั้งสี่มุม แต่ว่าลักษณะมันมันจะเป็นแบบกาว สาม เอ็ม ในการยึดติดที่ตัวเคสมันจะไม่มีรูน็อตอะไรใดๆทั้งสิ้น จะเป็นฐานยกสูงแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถเลือกติดได้ มันจะมีสองไซส์นะ เป็นแบบสูงแบบเมื่อกี้ แล้วก็เป็นแบบจุกกลมๆแบบนี้ ก็เลือกใช้งานได้นะครับ อ่า ก็ช่วยให้อากาศมันสามารถถ่ายเทได้นะ ถ้าจะติดตั้งแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวผมพลิกกลับมาก่อนนะฮะ เรามาดูพอร์ตเชื่อมต่อด้านบนนี่เห็นไหม พอร์ตเชื่อมต่อจะมีไม่เยอะนะครับ มีปุ่มรีเซ็ต ปุ่ม ยู เอส บี จำนวน สาม ชุดนะ แบ่งเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง และ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะ เป็น ยู สาม เนี่ย สอง ช่อง แล้วก็ ยู สอง แล้วก็ Audio Jack เป็นแบบ combo นะครับ แล้วก็ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Power อยู่ตรงนี้ มีไฟแสดงสถานะสีขาวนะครับ เมื่อเราเปิดใช้งานอยู่ แล้วก็ฝาฝาหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะพลาสติก ตรงนี้สามารถติดตั้งไดร์เบย์ขนาด ห้าจุดสองห้า ได้ ใครยังใช้แบบไดร์ ดี วี ดี อยู่ หรือว่าไดร์เบย์ที่เป็นพวกพอร์ตการเชื่อมต่อฮับต่างๆเนี่ย ก็สามารถรื้อตรงนี้ออกได้ บอกอย่างหนึ่งวัสดุดีมากๆ เป็นเหล็กอย่างดีเลยอย่างหนาเลยนะครับ คือเฉพาะตัวเคสเนี่ยก็หนักแล้วนะครับ ก็อันนี้รอบๆไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราขอปิดเครื่องก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มรื้อให้ดูรายละเอียดต่างๆ แกะฝาบนก่อน นี่คือ ฝาบนครับ ก็จะมีตะแกรงระบายอากาศอยู่นะครับ และน็อตก็จะถูกเกี่ยวติดไว้ตรงนี้เลย เออดีครับ ป้องกันน็อตหายนะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็มีแผ่น น่าจะเป็นแผ่นแม่เหล็กนี่ กรองฝุ่นอยู่ตรงนี้ เป็นแม่เหล็กนะฮะ หรือทำความสะอาดง่าย อ่ะ หนึ่งข้าง ต่อไปฝาทางซ้ายมือผม ปึ๊บ นี่ เหมือนกันนะครับ เป็นรูระบายอากาศพร้อม แผ่นกรองฝุ่นเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ น็อตก็เหมือนกันนะฮะ เป็นเกี่ยว เกี่ยวเอาไว้ไม่หายแน่นอน อ่า ฝั่งขวามือผมเหมือนกันเลย ฝั่งขวาจะเหมือนกับฝั่งซ้ายนะครับ ในส่วนของฝาข้างนะ นี่ครับ อืม โอเค แล้วก็ฝาล่าง นี่มันสามารถพลิกได้เลยนะ เวลาเราติดตั้งเนี่ย เราก็บิดไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันมีฮาร์ดแวร์อยู่ก็จะระวังเป็นพิเศษ แต่ทุกอย่างถูกยึดติดแน่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นแผ่นล่างสุดแล้วกัน มันจะเป็นแผ่นเดียวที่ไม่มีรูระบายอากาศนะครับ เป็นฝาทึบ เหมือนเป็นฝาหลังอะ อารมณ์ฝาหลังเคสนะฮะ อันนี้ก็เปรียบเสมือนฝาหลัง ถ้าเกิดเป็นเคสไซส์ปกติก็เหมือนกับช่วงที่เป็นเก็บสายด้านหลังนะ แต่เนี้ย power จะอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วก็สายจะออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย การ์ดจอคว่ำอยู่ข้างล่างนะครับ คือเวลาดูในเว็บไซต์หรือว่าดูในรายละเอียดคู่มือเนี่ยจะงงๆด้านนิดนึงนะครับ ต้องมาดูตัวจริงนะ อ่ะ อันนี้ถือว่าเป็นด้านหลังนะครับ ส่วนของการเก็บสายอยู่ตรงนี้ แล้วก็นี่เห็นไหม บอร์ดไซส์ mini ITX จะมีพอร์ตเชื่อมต่อ เอ็ม ดอท ทู มันก็ผมก็ติดตั้งไปสองตัวเลยนะ ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ฝั่งหน้าบอร์ดอีกตัวหนึ่ง ฝั่งบนตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ สมมุติว่าเราขยับเคสมาแบบนี้ปั๊บ นี่คือฝั่งด้านข้างเคสนะครับ ตรงนี้เป็นพอร์ต ยู เอส บี อยู่ตรงนี้นะ อ่า ในส่วนของ bucket ส่วนนี้นะครับ มันจะเป็นส่วนของการติดตั้งชุดหม้อน้ำพัดลมหรือว่าฮาร์ดดิสก์ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดติดตั้งฮาร์ดดิสก์เนี่ยสามารถติดตั้งได้สองตัวนะครับ ขนาด สามจุดห้า ในส่วนตรงตรงนี้สามารถเลื้อออกมาได้ เดี๋ยวผมแกะมาเลยแล้วกัน หม้อน้ำใหญ่สุด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ แต่ในเรื่องของหม้อน้ำเนี่ย มันสามารถติดตั้งได้ สองร้อยสี่สิบ มิล หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะครับ ก็คือ สอง ตอนหรือว่า หนึ่ง ตอน แต่มันจะมีข้อจำกัดเรื่องบล็อก ซี พี ยู นะครับ ว่าบล็อก ซี พี ยู เนี่ยควรจะไม่ไม่สูงเกินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวหม้อน้ำและพัดลมเนี่ยมันจะเกยไปที่ส่วนของบล็อก ซี พี ยู เพราะฉะนั้นถ้ามันสูงเกินเนี่ยมันจะชนในส่วนของหม้อน้ำนะครับ เพื่อนๆต้องดูในเรื่องของรายละเอียดให้ดีนะครับว่าเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับว่าถ้าเกิดเราใช้หม้อน้ำ สองร้อยสี่สิบ มิลเนี่ยบล็อกควรสูงไม่เกินเท่าไหร่นี่ ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็แกะได้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Drive Bay ห้าจุดสองห้า หรือออกได้ถ้าไม่ใช้นะครับ มันก็จะไปโผล่ด้านหน้าเคสที่เราให้ดูตอนต้นนะฮะ แล้วก็จุดติดตั้งฮาร์ดดิสก์ก็คือจุดนี้นะครับ สามารถติดขนาด สามจุดห้า ได้ สอง ตัวนะครับ เป็นแนวตั้งและแนวนอนนะครับ นี่ หม้อน้ำก็ติดตรงนี้เหมือนกันครับ มันจะพอดีเลย สามารถเลื่อนได้เล็กน้อยนะครับ สองร้อยสี่สิบ มิล แต่อย่างที่บอกว่าพอความหนาความหนามันจะ เรียกได้ว่าเกยตัวบล็อก ซี พี ยู ไป เพราะฉะนั้นบล็อก ซี พี ยู อย่าสูงมากนะฮะ ตอนนี้ผมติดตั้งชุดลมเป็น NOCTUA เอ็น เอช ยู สิบสอง เอส ก็ไม่มีปัญหานะ ตรงนี้สามารถติดตั้งชุดลมได้สูงสุดน่าจะราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลเลย แต่อันเนี้ยน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เท่านั้น แต่ในข้อแม้ว่าคุณจะต้องไม่ติดพัดลมตรงนี้ เพราะว่า ตรงนี้มันยังสามารถติดตั้งพัดลมได้อีกอะเราให้ดูเลย นี่ เนี่ย มันก็จะมี rack ไอเป็น plate สำหรับติดตั้งพัดลมได้ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตร อ่าแต่ว่า heatsink มันจะต้องไม่สูงนะ คือรายละเอียดเรื่องของ ขนาดไซส์เนี่ย ผมอยากให้ไปดูที่เว็บไซต์ เพราะว่า detail มันเยอะพอสมควรว่า ถ้าเกิดคุณจะติดอันนี้ heatsink ห้ามสูงเท่านี้ ถ้าเกิดคุณจะติดขนาดนี้ heatsink สามารถสูงได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ผมพูดไปตอนนี้บอกตรงว่าเพื่อนๆอาจจะงงได้นะครับ แนะนำเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขา มีรายละเอียดทั้งหมดเลยเรื่องขนาดนะครับ ส่วนของ power supply ตอนนี้ผมติดเข้าไปแล้ว power supply เนี่ยสามารถใส่ไซส์มาตรฐานได้ เอ ที เอ็กซ์ นะครับ แต่อันเนี้ยผมใส่ไซส์เล็กเป็น Silverstone แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ไซส์เล็กเนี่ยจะต้องมี cover เป็น bracket ที่รองรับกับ power ปกติอ่ะมันจะใส่เป็น cover ได้นะครับ แล้วก็ติดตั้งลงไป ผมแนะนำว่า ถ้าเกิดใช้เนี่ยก็อยากให้ใช้เป็น power ไซส์เล็กนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นไซส์ปกติเนี่ยมันค่อนข้างแบบมันจะแน่นมากๆเลย ขนาดอันเนี้ยผมติดตั้งอุปกรณ์อะไรไม่ได้เยอะ ไม่ได้เป็นชุดน้ำปิด ไม่ได้มีสายไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ ด้านล่างมันยังค่อนข้างแบบว่า เออ อันนี้เราไม่ได้จัดนะ เห็นไหม เนี่ย ถ้าเกิดเป็น ไซส์ power ปกติ โอ้โห มันจะ แทบจะชิดแถวๆนี้เลย อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกก่อนเลยว่า <laughs> ผมติดข้าง เขาเรียกว่ากลับหน้า power ผิดด้านนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ควรดูดลมเข้าตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นการดูดลมเย็นเข้า ฝั่งนี้มันจะเป็นการ์ดจอนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย power ผมดูดลมร้อนจากการ์ดจอ เออ อันนี้ อันนี้ผมพอดีผมประกอบเสร็จแล้วผมเพิ่งมาเห็นไง เอ้า ผิดด้านนี่หว่านะครับ ก็อันนี้บอกไว้ มาดูด้านการ์ดจอแล้วกัน นี่ โอ้ มันหลายด้านงงมาก การ์ดจอครับ ใส่ได้ไซส์ยาวสุดคือ สามร้อยสามสิบมิลลิเมตร ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ สามร้อยมิลลิเมตร เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ เอส หรือว่า Super นั่นเองนะครับ เป็นรูปแบบรุ่น สาม พัดลมจาก Galax นะครับ ก็จะมี holder ตรงนี้ มันเอาไว้แบบ ดันไม่ให้ ไม่ให้การ์ดจอมันเผยออกมานะครับ นี่ ช่วงตรงเนี้ย นะมันเป็นสลักครับ แล้วก็ดันเข้าไปได้ คือบางทีถ้าสมมุติว่าสายมันเยอะอะไรเงี้ยมันอาจจะดันการ์ดจอออกมา ก็ใช้ตัว holder นี้ดันเอาไว้ ทุกอย่างมันจะค่อนข้างแบบพอดีเป๊ะเลย ฝาหน้าเราแกะมาดู แกะออกมาง่ายได้ทีเดียว ฝามันแยกออกมาเลย แยกออกมาจาก front panel นะครับ สามารถเปิดออกมาได้ แล้วด้านในมันก็จะมีสามารถติดตั้ง SSD ขนาด สองจุดห้า นิ้วได้ สอง ชุดนะครับ และจริงๆแล้วมันติดตั้งได้ สาม ชุด อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมรื้อให้ดูนะฮะ อันนี้คือด้านหน้าเนาะ สรุปแล้วฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า ติดตั้งได้ สอง ตัวนะครับ ในจุดที่ติดตั้งหม้อน้ำที่เราให้ดูนะครับ แต่คุณจะติดตั้งหม้อน้ำไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณติดฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า แล้วก็ สองจุดห้า แน่ๆได้ สอง ตัวตรงนี้ และอีก หนึ่ง ตัวอยู่ข้างใน อันนี้เรารื้อฝาออกมาแล้ว เรารื้อฝาพัดลม แล้วส่องเข้าไปข้างใน นี่ นี่คือจุดติดตั้ง SSD สองจุดห้า อีก หนึ่ง ชุด เพราะฉะนั้น SSD ติดได้ทั้งหมด สาม ตัวเลย เป็นไง เคสเล็กแต่แบบโอ้โห จัดเต็มมากๆนะฮะ อ่ะ นี่เรารื้อให้ดูหมดแล้ว นี่รอบๆ อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันดูไม่แออัดเกินไปอ่ะ ก็ใช้ power ไซส์เล็ก ใช้การ์ดจอ การ์ดจอเนี่ยไม่มีปัญหา ใช้ไซส์ใหญ่ได้เลยนะครับ พัดลม สาม สาม ชุด ต้องบอกว่าสำหรับเคสตัวนี้เนี่ย ออปชันในการติดตั้งต่างๆเนี่ยพอดิบพอดีแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบในการติดตั้งอุปกรณ์ได้หลากหลายมากๆนะครับ ที่สำคัญวัสดุดีมากจริงๆ วัสดุอย่างดีเลยครับ หนักมาก เฉพาะเคสเปล่าเนี่ยก็หนักแล้ว เอาละเดี๋ยวต่อไปเราประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราไป test กันนะครับว่าในการเล่นเกมอะไรแบบนี้เคสมันแออัดแบบนี้เนี่ยการระบายความร้อนมันจะยังทำได้ดีหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลย เอาละตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่องของ system เรื่องของความร้อนแล้วก็มาทดสอบการเล่นเกมนะครับ มาดูเรื่องอุณหภูมิต่างๆ ว่ามันมีอุณหภูมิสะสมมากแค่ไหนนะครับกับเคสเล็กๆแบบนี้อ่ะในส่วนของสเปค ซี พี ยู Z ครับ นี่ Intel Core i ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ หก Core สิบสอง Thread Mainboard ครับ เราได้เห็นไปแล้ว แซด ห้าเก้าศูนย์ ไอ Vision D จาก Gigabyte นะครับ Memory สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย จาก ZADAK ครับ นี่ติดตั้ง สอง สล็อตนะ บอร์ดขนาดเล็กมี สอง สล็อต กราฟิก นี่ก็จะมี ยู เอช ดี Graphic เจ็ดสามศูนย์ ที่เป็นส่วนของ iGPU จาก Intel นะครับ แล้วก็นี่ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ การ์ดขนาด สาม พัดลม อ่า เรามาดูที่ จี พี ยู Z กันเลย นี่ นี่คือรายละเอียดของ RTX สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ ตัวนี้เป็น สาม พัดลมจาก GALAX นะครับ ติดตั้งเทคโนโลยีต่างๆเรียบร้อย มาดูเซ็นเซอร์นิดนึง อุณหภูมิ อ่า จี พี ยู temp นะครับ ห้าสิบสอง องศา อุณหภูมิห้องตอนนี้ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า องศานะครับ Memory อุณหภูมิของเมมครับ ก็ หกสิบสี่ Fan speed ตอนนี้ไม่ได้ทำงานเลย นิ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่เห็นเนี่ย พัดลมยังไม่ทำงานนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ห้าสิบ องศาเท่านั้น เออ แล้วมาดูอุณหภูมิ ซี พี ยู ครับ ตอนนี้ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ นี่ ก็ทำงานแค่ในส่วนของ Capture วิดีโอที่เรา Capture อยู่นะ นี่ แปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดจอก็วิ่งประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่พัดลมยังไม่ทำงานเลยนะครับ เรื่องของพัดลมในการทำงานต่างๆเนี่ย เพื่อนๆสามารถไปปรับได้ที่ซอฟต์แวร์นะ ให้มันแบบ อุณหภูมิถึงเท่านี้ พัดลมรอบกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ SSD เราติดไว้สอง สองใบนะครับ เป็น เอ็ม ดอท ทู ก็ ดับเบิลยู ดี ชุดหนึ่งแล้วก็ ZADAK ชุดหนึ่งนะครับ ตอนเนี้ยผมรัน Windows ผ่านตัว ZADAK นะ ห้าร้อยสิบสอง กิก เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมเลย Call of Duty Warzone ครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่เกม Call of Duty Warzone เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการ setup กราฟิกกันก่อนนะ ก็ตัวนี้อย่างที่เห็นไปนะครับ เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะ นี่สำหรับจอตัวนี้เราก็ใช้ตัวเดิมครับ เอส สองเจ็ดหนึ่งเก้า ดี จี เอฟ เป็นจอจาก Dell นะครับสำหรับ เกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับ เป็นจอ gaming เลย ตัวนี้ refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ พร้อมกับความละเอียดหน้าจอ สอง เค สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ นะครับ เราจะเล่นเกมแบบ สอง เค เลยนะครับ แล้วก็เราเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วย นะ นี่ เปิดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเนี่ยจะอยู่ที่กลางจอตรงนี้เลยนะ ทั้งเรื่องของอุณหภูมิ เรื่องของการใช้พลังงานต่างๆนะครับ รวมถึง frame rate ด้วย ไปเล่นกันเลย เดี๋ยวเราลองเล่นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนะครับว่า
Battle Royale.
ทั้งเรื่อง frame rate ความร้อนต่างๆ ทั้ง การ์ดจอและ
Welcome to Warzone.
CPU เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้อย่างที่เราบอกไปนะครับ เป็น Noctua เป็นชุดลมเนาะ ชุดเล็กๆนะฮะ เหมาะกับเคสเล็กๆ
Use your tac map and choose when to deploy from the aircraft. The white circle on your tac map shows where the gas closes in.
โอ้ ร้อยยี่สิบ กว่าเอฟ พี เอส เลยนะฮะ สอง ศูนย์เจ็ดศูนย์ Super จาก Galax
Timer shows how long you have before that happens.
นะฮะ อุณหภูมิยังโอเคอยู่นะ
Plan ahead, find weapons, stay out of the open, and
การ์ดจอ แค่หกสิบหกองศา รอบพัดลมน่าจะไม่เต็มด้วยนะครับ
jump out of the aircraft, soldier.
ส่วน
I suggest pulling your chute before you hit the ground.
ใช้ พลังงานก็หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ ตอนนี้นะ เออ
Using your chute lets you glide away from everyone else,
ลองดูไป เรื่อยๆ ครับ
but you'll get on the ground late.
CPU สบายๆเลย
Primary objective is to kill them all.
ห้าสิบปลายๆนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิ
Search inside the buildings for weapons and ammo. Listen for the hum of nearby supply boxes. Good work. Red dots on the minimap show the location of nearby enemies. Now hunt them down. Enemy dropping into the A O. Reloading!
อุณหภูมิก็ยังคงที่นะครับ ไม่ได้ขึ้นเพิ่มแต่อย่างใดนะ
Well done. The upper right part of your H U D shows how many enemies remain. Gas is moving. Grab some armor plates. Got gas inbound. Safe zone relocated. Grab some armor plates. Cash can be used at buy stations to buy kill streaks and other special items.
ตอนนี้ ก็โอ้ เท่าเดิมครับ ซี พี ยู หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วครับ ส่วนการ์ดจอก็เท่าเดิมครับ หกสิบ ปลายๆนะ สบายครับ frame rate ก็
Grab some armor plates.
ร้อยกว่าๆนะ
Less than ten to go. You can win this. Reloading! I'm hit! The buy
โอ้ยจอ
another special item.
เกือบไปแล้ว
A helicopter will provide extraction for the last survivor. Eliminate your target, stay out of the gas, and get to extraction. Good luck.
อุณหภูมิการ์ดจอนิ่งมาก หกสิบเจ็ด องศา
Only four enemies remain.
frame rate ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบกว่านะตอนนี้
You know what to do. Gas is inbound. Cash buy station. Buy kill streaks and other special items. Only three remain. Finish the job.
Gas inbound. Safe zone relocated. Hostile dropping into the area. Watch the skies.
I'm taking fire!
Only two left. Grab some armor plates.
อืม
Picked the wrong fight. Well done. Extraction's inbound. Stand by. Done and dusted. Good work.
จบไปแล้วนะครับกับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับโดยใช้เคสในส่วนของ SilverStone SUGO สิบสี่ นะครับต้องบอกว่าสำหรับคนที่ต้องการประกอบเคส Mini ITX หรือว่าไซส์เล็กเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของอุปกรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจจริงๆเนี่ยแนะนำว่าควรเข้าไปดูรายละเอียดของสเปคเครื่องนี้ให้ละเอียดอีกทีนึงในเว็บไซต์เขาจะบอกเลยนะครับว่าสามารถติดตั้งอุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับและถ้าเกิดติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้จะถูกลดออปชันส่วนไหนบ้างเพราะว่าบางทีบางอย่างมันสามารถเลือกติดตั้งได้แบบเดียวอะไรอย่างนี้นะครับก็แนะนำว่าควรเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะครับจะมีแบบรายละเอียดแบบครบถ้วนแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะครับเอาละครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง เอ อาร์ ซี ด้วยนะครับที่ส่งสินค้าตัวนี้มาให้เราได้รีวิวกันสำหรับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ครับฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ